เฮาสิซ่อมเครื่องแต่ละเทื่อต้องใช้ปลั๊กโหลดเด้อนี่เด้อ ปลั๊กโหลดสีแดงหน่อยหนึ่งเนาะ เพราะว่าใช้ชาร์จแบตโทรศัพท์นำเนาะ นี่เนาะ แอมรุ่นนี้เนาะ หกร้อยห้าสิบวัตต์เนาะ รุ่นไอ้สามสามหก สบายดีเนาะ มื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เค พี Channel อีกแล้วเนาะ มื้อนี้ก็มา งมแอมหรือว่าแปลงแอมซ่อมแอมเนาะ แอมเครื่องนี้มีปัญหาหลาย ปัญหาคือไดโอดเนาะ ไดโอดมีปัญหาเนาะ ไดโอดสองตัวนี้ไหม้เนาะ ไหม้ปื๊ดนี่เนาะ ไหม้เนาะ ไดโอดไหม้ ไดโอดสองตัวนี้ไหม้ ไหม้เบิดเลย แล้วก็ ฟิวส์บ่ตัดเด้อ ฟิวส์บ่ตัดไหม้ ไหม้คักมาไหม้แผ่นปิ้นอยู่ในนี้ขาดเนาะ ขาดกึกเนี่ย ขาด ไหม้นี่ขาดเนาะ แผ่นทองปิ้นทองแดง ใต้ทองแดงนี่ขาดเนาะ ขาดแล้วก็มาพี่ได้บัดนี้มาพี่ ตัวนี้ตายเนาะ อันเซอร์ตัวสามขาน้อยๆตายเนาะ เสียแล้วก็ อัน ไอซีคุมไฟอัน จ่ายไฟนี่ก็ตายอีกก็เอิ้นจะเอิ้นว่าหยังเนาะ ตัวนี้ก็ตายอีก จึงหาใช้ยากขนาด เนาะ อัน พวกอะไหล่ของแอมโรเยิลเนาะ มันเป็นโรเยิลเนาะ โรเยิลรุ่น รุ่นหยัง สามหกห้า เอส เนาะ เป็นหกร้อยห้าสิบวัตต์เนาะแอมรุ่นนี้เด้อ นี่เนาะ สามหกห้า เอส หกร้อยห้าสิบวัตต์เนาะ กล้องก็บ่อยาก เนาะ เป็นโรเยิลเนาะ นี่เฮา ซ่อมเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ไฟนี่ก็บ่ฮู้เม็ดหนึ่งเนาะ เพราะว่า อันนี้ก็ตายอีกคือกันเนาะ อันนี้ก็ตายเนาะ สีนี่อยู่ในนี้ก็ตายอีก เนาะ ตัวตีตัวเสียเด้อตัวนี้ หนึ่ง สองเนาะ สอง สาม อันนี้ อันดูดีเลย์นี่ก็จ้ำตรงเลยเนาะ ติดแนวบ่ติดแน่เนาะ ตรงเนาะ สี่ห้าเนาะ ไดโอดแล้วก็แผ่นปิ้นขาดทางลงเนาะ แล้วก็ นี่เนาะ อ่า ตัวนี้ อ่า ปรับเกณฑ์ขยายตัวนี้เนาะ ปรับกระแสเนาะ นี่เนาะ นี่ ตัวนี้เนาะ แอมรุ่นนี้เป็นจั่งซี้เนาะ สิบอกเลยเนาะ อันนี้นะ รุ่นนี้เป็นแอมแอมรุ่น หกร้อยห้าสิบ วัตต์นะโรเยอร์หาหกร้อยห้าสิบ วัตต์เนาะใส่เลย R ใส่ R ตัวนี้เป็น R สิบ โอห์มเนาะสองตัวมาขนานกัน เอาเอา บ่แม่นขนานกันนะเนาะ เอาอนุกรมกันเอิ้นผิดติวิธีตึกๆเนาะ นี่ เอามาอนุกรมกันให้ได้ ยี่สิบโอห์มเนาะ เครื่องนี้ใส่ยี่สิบโอห์มเนาะบ่ต้องไปงมหลายเนาะ ถ้ามาเห็นคลิปนี้แล้วตามนี้เลยเนาะทันที คือใส่ยี่สิบโอห์มอยู่นี่เนาะ สิบโอห์มบ่ได้เนาะหลอด หลอดโหลดนี่เนาะหุ่งเลยเนาะหัวใส่แหละ ใส่สิบโอห์มเนาะหุ่ง สว่างแห้งหลายหลอดตัวนี้เนาะ ถือว่าบ่ได้ถ้าปล่อยไปคือพังเลยเนาะ ใส่ยี่สิบโอห์มตัวนี้ วัดเบิ่งกระแสไบอัสและกระแส สงบอยู่ที่ห้าเนาะ ศูนย์จุดห้า เนาะวัด วัดก็คือ เอาเส้นหนึ่งมาจิ้มกับกาวเนาะ จิ้มที่ขา B เนาะขา B ของทรานซิสเตอร์คู่นี้คู่หนึ่งเนาะ เนาะทั้งสองฝั่งใน ศูนย์จุดห้า เท่ากันเบิดเนาะ จึงเฮ็ดให้ <coughs> เสียง เสียงใสเลยเนาะเสียงใสแล้วก็หลอดหลอดบ่โหลดเนาะถือว่าแดงส่ำนี้โหลดส่ำนี้ถือว่าปกติเนาะแอมเนาะ นี่ถ้าหากมันหุ่งจ้าขึ้นมานะหุ่งสว่างแฮงนี่คือว่าบ่ผ่านเนาะ ถือว่าแอมยังยังช็อตเนาะ เดี๋ยวนี้ก็ คือว่าปกติแล้วเนาะแต่ว่ายังบ่ทันได้ ปิดฝาคันน็อตบ่ทันขันเนาะ มาหา อ่าน R ตัวนี้แหละใส่เนาะเพื่อให้ ปรับเกณฑ์กับปรับกระแสเนาะ ตัวนี้อยู่ใส่ยี่สิบโอห์มเนาะ R สิบโอห์มขนาดอันอนุกรมกันสองตัวเนาะ นี่เนาะนี่ใส่ขานี่ขานี้เนาะ มันจะมีสามขาขานี้บ่ใส่อันบ่ใส่ขานี้ขานี้เนาะ ขาหนึ่งกับสองเนาะ <coughs> ยี่สิบโอห์มเนาะ แล้วมันได้เด้อ ใส่พอหยังพอมันเสียงบี้เนาะเสียงแตกเสียงห้ามเลยเสียงบี้เป็นตะพังเนาะบี้ เสียงมันบี้เนาะ รุ่นนี้มัน เป็นอยู่แล้วเนาะอาถึงมามันเก่ามันก็เป็นเนาะ มันมันมันเสียเนาะ เสียงเสียงบี้อยู่แล้ว นี่เนาะที่เปลี่ยนออกเนาะ ตัวนี้แหละ ใส่ซาวโอห์มเข้าไปอยู่เลยเสียงใสกิ้งเลยเนาะ นี่เนาะ อืมอะไรที่แม่นยากสุดเนาะอันนี้อยู่อยู่สปป.ลาวเด้อ คลิปนี้อยู่สปป.ลาวเด้อ อะไรนี่แม่นสั่งยากเนาะสองอาทิตย์จั่งได้เนาะสั่งมาแต่ไทยสั่งจาก Lazada เนาะ มาแต่ไทยมาลาวอีกอาทิตย์หนึ่งอีก เนาะเพื่อเพิ่นสิส่งมาฮอดมาฮอดลาวอาทิตย์หนึ่งเนาะใช้เวลาแหน่หน่อยหนึ่งเนาะ นี่เนาะหาก็เฮ็ดแล้วเนาะก็ลองเบิ่งแล้วเนาะถือว่า ดังแล้วเนาะเสียงก็ใสแล้ว แต่ volume นี่ volume นี่อยาก บ่อยากดีปานใดเนาะเนาะ อยากช็อตแหน่หน่อยหนึ่ง volume นี่ volume อยากช็อตเนาะ กิดๆกาดๆ volume เดี๋ยวเยินเด้อนี่ รุ่นนี้เนาะเสียงบี้เสียงฮัมเสียงแตก ไดโอดใหม่เนาะไดโอดสองตัวนี่ใหม่ ปิ้นทองแดงก็ขาดเนาะใหม่เนาะ ลามมานี่อีกเนาะมาไหนอีก นี่เนาะทรานซิสเตอร์ตัวสามขาน้อยๆนี่เนาะ เซตอีกตัวนี้เซตตามอีกเนาะ เปลี่ยนตัวนี้เนาะ อาถึกมานี่เนาะ อนุกรมกันเป็นซาวโอห์มเนาะใส่เนาะ คือว่า เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยว สิมาฟังเสียงกันจักจักหน่อยหนึ่งเนาะว่ามันเป็นแนวใดเสียงมันเนาะ นี่เนาะสิมาเข้าสู่ขั้นตอนลองฟังเสียงกันเลยเนาะหลังจากเอาเฮ็ดแล้วแล้วก็ แล้วเนาะเปลี่ยนไดโอด อัน R ตัวนี้เนาะเสียงแหบเสียงบี้เนาะนี่ ยี่สิบโอห์มเนาะขนานกันสองอันอนุกรมกันสองตัวผิดเรื่อยแล้วก็มีทรานซิสเตอร์ตัวน้อยเนาะอยู่นี่มีทรานซิสเตอร์ตัวใหญ่ตัวนี้เนาะ ที่เราเปลี่ยนออกเนาะ แล้วก็ตัวนี้เนาะมีปัญหาเนาะ รีเลย์บ่ต่อเนาะมาต่อบ่ต่อเนาะจ้ำตรงไปเลยเนาะ นี่เนาะ ฟังเสียงกันเลย ดังบ่ นี่แหละเนาะ เอาสิซ่อมเครื่องแต่ละเทื่อต้องใช้ปลั๊กโหลดนำเด้อนี่เด้อ ปลั๊กโหลดสีแดงหน่อยหนึ่งเนาะเพราะว่าใช้ชาร์จแบตโทรศัพท์นำเนาะ นี่เนาะ แอมรุ่นนี้ละ หกร้อยห้าสิบวัตต์เนาะรุ่นไอ้สามสามหก สามหกห้า เอส เนาะ นี่เป็นแอมโรเจอร์เนาะ ถือว่า ประสบผลสำเร็จเนาะถือว่าเสร็จสิ้นเนาะแอมนี่เนาะ ใช้เวลาแปลงพอสมควรเนาะเวลาแปลงก็คืออะไหล่หายากเนาะ อันนี้ปลั๊กโหลดเด้อปลั๊กโหลดไว้ใช้ชั่วคราวเนาะ นี่เนาะ ถือว่าเสียงใสกิ้งเลยเนาะ เสียงบ่บี้คือเก่าแล้วเนาะ นี่ อ่าคลิปนี้ก็สิจบเพียงส่ำนี้แหละเนาะคือการซ่อมแอมแปลงแปลงแอมเนาะโรเยิร์นนะแอมโรเยิร์นเนาะ ถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจเนาะเอาเป็นว่าจบคลิปเนาะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเนาะที่ครับ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมเนาะสิมีสาระแหน่บ่มีสาระแหน่มีสาระแหน่ก็ คลิปกะมั่วๆไปในนี้เนาะคลิปซ่อมนำบ่ซ่อมนำเนาะ นี่เนาะจุดหลักก็คือตัวนี้แหละอย่างนี้นี่นี่ นี่เนาะสิย้ำอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ให้เพื่อนๆเจอปัญหานี่คือรุ่นนี้คือซาวโอห์มเด้อ ใส่ไปเลยขนานกันคันบ่มีเอามาขนานนี่บ่มีก็มาขนานเอามาอนุกรมกันเว้าผิดอยู่เรื่อยเนาะ เนาะซาวโอห์ม ถือว่าดังเนาะวัดเบิ่งกระแสไบอัสได้กระแส สงบได้อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า เนาะ ศูนย์จุดห้า ทั้งสองพังเลยเนาะ เอาใส่แล้ววัดเบิ่งได้บ่ ศูนย์จุดห้า เนาะถ้าเป็น จุดหกบ่ได้เนาะจุดหกนี่หลอดนี่ หลอดนี่หุ่งเวิบแล้วเนาะถือว่าแห้งเนาะหุ่งสว่างไปอย่างแห้งเลยถือว่าบ่ บ่ได้เนาะเครื่องเอามาใช้งานถือว่าช็อตแล้วเนาะ มันมันแห้งเนาะกระแสมันแห้งเนาะเสียงยังบ่ได้เนาะ นี่เนาะ ใส่ตัวเดียวแล้วบ่ได้ตัวเดียวสิบโอห์มแล้วบ่ได้ นี่นี่ใส่ยี่สิบโอห์มเนาะพอดีเป๊ะเลยอ่ะ ยาวยาวรอระยะห่างแล้วเนาะ